สวัสดีค่ะ ช่องรวมรถมือสอง JK ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ เรามาแนะนำเป็น Honda CF นะคะ คันนี้นะคะเป็น Honda Civic นะคะ รถปี 91 นะคะ เกียร์ออโต้ ราคา 28,500 บาทนะคะ รถเป็นเกียร์ออโต้นะคะ แอร์ต้องเติมน้ำยานะคะ ถึงจะใช้ได้ ภายในสวยค่ะ ช่วงล่างพอได้นะคะ สีก็พอได้นะคะ น้ำมันแก๊สนะคะ ใช้งานได้ทั้ง2ระบบเลยนะคะ น้ำมันแก๊สกระจกเป็นมือหมุนนะคะ มีเล่มมีเอกสารครบพร้อมโอนค่ะ ราคา 28,500 บาทนะคะ ก็สภาพตามราคานะคะ เป็นเกียร์ออโต้ด้วยนะคะ คันนี้นะคะ มีบริการส่งได้นะคะ ไม่ไกล ก็สามารถที่จะติดต่อผู้ขายได้โดยตรงเลยนะคะ เบอร์โทรใส่ไว้ที่ใต้คลิปนี้นะคะ ถ้าหากหาไม่เจอให้กดที่ชื่อคลิปนะคะ จะมีเบอร์โทรพร้อมรายละเอียดเด้งขึ้นมานะคะ ติดต่อนัดดูรถกับเจ้าของได้โดยตรงเลยนะคะ ช่องของเราเป็นเพียงสื่อนำโฆษณาให้เท่านั้นนะคะ เราไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอลากันไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ